ปลาเล็กกำลังลง
วันนี้มาเล่นไม้เกาะเล็กนะครับ หาตกกระมังเล่น น่าจะมีตัวอยู่นะครับ เห็นตอดกิ๊กกิ๊กกิ๊กอยู่นี่ อ้าวสับแล้วหนึ่งสับแล้วหนึ่ง มาแล้วมาแล้ว โอ้ ตัวสวยตัวสวย ไม่ถูกก็ไปทางขวาสิแล้วกลัวมันถูกอ่ะ มันจมอยู่ลึกอยู่ ไปทางขวาอย่าให้มันมาใกล้ทุ่นมันจะไปพันเลยเชือกทุ่นเขา
โอ้เฮีย
สับสับสับ อยู่อยู่อยู่ มาแล้วกระมังกระมัง ทางนั้นก็กิน ทางนั้นก็กินทางนั้นก็กิน
ห่อนนะเขาอยากง่ายเกาะ
ส่วนแล้วว่าอยากมา เอาสับคันนี้โอ้โห
ออกวิ่งไหม
โอ้โห โอ้สองตัว โอ้ ปลาทู
เฮ้ยแต่ตัวข้างล่างตัวใหญ่
ได้ปลาทูเสย อุ้ย
โอ้ย
ทันไหม โอ้ ถือว่าเข้าดีอยู่นะครับนี่ มาเลยครับใครจะมาเล่นกระมังครับ หาปลาไปทำทอดมันกิน กับข้าวไม่ต้องซื้อครับออกเรือมาหาเอานี่แหละ โอ้นี่ก็ตัวสวยอยู่นะ โอ้ย โทษนะครับเมื่อกี้กินมันกิน3คันพร้อมกันเลยคันตัวนี้ไม่ได้กดถ่าย เอา เดี๋ยวขั้นไหนก่อนเอาเธอละขั้น
นี่
รับวางเลยวางเลย
โอ้ยสายหย่อนแล้ว
ทันไหมทันไหม
เอ้ยยังอยู่
โอ้กินพร้อมกัน จีบอ แล้วนะไง เร็ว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  สับสับสับอยู่ไหมอยู่ไหม
ไม่รู้
กินพร้อมกัน2คันน่ะ โอ้ย
โอ้ยอยู่
อยู่ โอ้ก็จะเข้าดีโพด ปลาไหม คัดใจครับคัดใจ
ปล่อยออกไปนอกตะข่ายเด้อตัวเล็ก
ปล่อยน้องไปโต วาง
อันนี้ตีได้อีกนะ
เดี๋ยวจัดการ
เห็นไหม
นี่แล่นไปเลย <laughs> กดไปเลยเนาะเมื่อกี้นี่ โอ้ย
ตัวกระทิงแต่มัน
เออ คือสิแฮงแท้
ไม่อยู่ ไม่อยู่
โอ้
อ้าว ตัวนี้น้อยเนี่ย แห้งเนี่ย
อยู่ไหม อยู่ไหม แง่บ่ แง่บ่ แง่บ่
โอ้ แฮง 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 แฮง
ใส่นี่ ทู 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 ทู
แฮง แฮง
โอ้ งาม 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 งาม
ปล่อย